โอ้ยายนุซื้อนี่มาให้ด้วยใช่ไหม
ว้าว
ไหนไหนมาดูที่
ว้าว
ว้าวระบายสี
มีใบสีด้วย
ยายนุซื้อสีมาให้ด้วยนี่นี่สีนี่โอ้ขอบคุณยายนุยัง
ค่ะ
ขอบคุณนะ จบ น้องมาดูสิคะสมุดอันไหนที่ยายซื้อให้สมุดอันไหน สมุดไหนคะ โอ้มีสมุดนี่ด้วย A B C D ใช่ไหม โอ้1 2 3กอไก่ก็มีนู่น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 กอไก่ ของน้องหมดเลยใช่ไหมนั่นกอไก่ ของน้องหมดเลยใช่ไหม นี่ยายนุซื้อให้หมดเลยใช่ไหมโอ้โห เดี๋ยวน้องจะได้วาดรูปนะ ไหน
เอาไปดิ
ชุดสวยจังเลยชุดอะไรคะ
แล้วนี่ได้เอาอะไร
ชุดสวยจังเลย
อันนี้เป่าปะเนี่ย หวานนมหกอีกแล้ว
อันนี้ชุดเอลซ่าใช่ไหมคะคุณนาย ไหนไหนดูหน้าเอลซ่าสิ โอ้โห โอ้โหเอลซ่า เอลซ่าจะเป็นซูโม่ไหมเนี่ย
ไหนแม่ดูดิกุลิกกุลิกกุลิก
เป็นซูโม่เปล่าเอลซ่าเนี่ย
นี่ยายหญิงเป็นเจ้าหญิง เป็นเจ้าหญิงเอลซ่าไปแล้ว ก็อย่างนี้ ดิงดิง ดิงดิง ดิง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  ดิงดิงดิง
ขอร้องราชินีจะเอาชีวิตข้า จะควักเอาหัวใจข้า
ป๊าแป๊ะ
คุยกับใครอีก
ฮัลโหลป๊าแป๊ะ
ฮัลโหลป๊าป๊ากลับยัง
กลับยัง ยังไม่กลับเหรอ โอเคเดี๋ยวไปจ่ายยานะคะเอาโอเชียหนูด้วย
โอชิอีก
ไอติม
ไอติมอีก
ไอติม ข้าวขาป๊าป๊า
<laughs> เอาโทรอีกโทรอีกโทรอีกจะเอาอะไรอีก
ป๊าแป๊ะ
คุยกับใครอีก
ฮัลโหลป๊าแป๊ะ
ฮัลโหลป๊าป๊ากลับยัง
กลับยัง ยังไม่กลับเหรอ โอเคเดี๋ยวไปจ่ายยานะคะเอาโอเชียหนูด้วย
โอชิอีก
ไอติม
ไอติมอีก
ไอติม ข้าวขาป๊าป๊า
<laughs> เอาโทรอีกโทรอีกโทรอีกจะเอาอะไรอีก
นี่ยายหญิงเป็นเจ้าหญิง เป็นเจ้าหญิงเอลซ่าไปแล้ว ก็อย่างนี้ ดิ้งดิ้ง ดิ้งดิ้ง ดิ้ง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  ดิ้งดิ้งดิ้ง
ช่วยข้าด้วย ขอร้องราชินีจะเอาชีวิตข้า ว่าไปเรื่อย จะควักเอาหัวใจข้า
อันนี้ชุดเอลซ่าใช่ไหมคะ คุณนาย ไหน ไหนดูหน้าเอลซ่าสิ โอ้โห โอ้โห เอลซ่า เอลซ่าจะเป็นซูโม่ไหมเนี่ย
ไหนแม่ดูดิกุ๊กลิกกุ๊กลิกกุ๊กลิก
เป็นซูโม่เปล่าเอลซ่าเนี่ย